ำรอยที่จุดจุดเดิมนะคะในรอบที่ไม่ถึงหนึ่งเดือนค่ะก่อนหน้านี้คุณผู้ชมอาจจะยังจำกันได้กรณีรถบัสโดยสารสองชั้นตกเหวที่บริเวณเส้นทางสายตากแม่สอดค่ะวันนี้เกิดอุบัติเหตุขึ้นอีกครั้งและมีผู้เสียชีวิตในบริเวณเดียวกันหนึ่งคนค่ะ สภาพความเสียหายของรถโดยสารที่หลุดออกนอกถนนก่อนจะชนกับต้นไม้ในป่าริมทางทำให้คนขับเสียชีวิตในที่เกิดเหตุและมีผู้บาดเจ็บ สิบเจ็ด คนส่วนใหญ่เป็นแรงงานพม่าที่เข้ามาทำงานในไทย เหตุเกิดบริเวณหลักกิโลเมตรที่ หกสิบเก้า ทางลงดอยรวกถนนสายตากแม่สอดที่มีโค้งอันตรายหลายแห่ง และเป็นทางขึ้นเขาสูงชันกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร เป็นจุดที่ใกล้เคียงกับจุดที่เคยเกิดอุบัติเหตุรถโดยสารสองชั้นตกเหวลึกกว่า หนึ่งร้อย เมตรและมีผู้เสียชีวิต สามสิบเอ็ด คนเมื่อ ยี่สิบห้า มีนาคมค่ะ เป็นคำถามว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาถนนเส้นนี้และเป็นบริเวณที่เกิดอุบัติเหตุทั้งสองครั้งนี้ได้รับการปรับปรุงแก้ไขหรือเสริมความปลอดภัยให้มากขึ้นหรือไม่ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่เกิดอุบัติเหตุระหว่างการเดินทางเข้ามาหางานทำของแรงงานต่างชาติ ย้อนกลับไปวันที่ สิบ มีนาคมเกิดอุบัติเหตุรถกระบะที่มีแรงงานชาวกัมพูชาพุ่งชนต่อหม้อสะพานต่างระดับทางเข้าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีขณะพยายามขับรถหลบหลีกด่านตรวจสถานีตำรวจภูธรตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีมีผู้เสียชีวิต หก คนบาดเจ็บ สี่ คน เก้า เมษายนรถตู้โดยสารเสียหลักหลุดโค้งพลิกคว่ำจนเกิดไฟไหม้บริเวณถนนสุขุมวิทอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี มีผู้เสียชีวิต แปด คนบาดเจ็บ สิบสอง คนจากการตรวจสอบของตำรวจพบว่าผู้โดยสารรถตู้คันนั้นเป็นแรงงานชาวกัมพูชา สามวันต่อมาเกิดอุบัติเหตุรถกระบะที่มีแรงงานพม่าโดยสารพลิกคว่ำบริเวณถนนเพชรเกษมสายหัวหินปราณบุรีฝั่งขาเข้าอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไม่มูไม่มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่ะ